นางสาวสรัญญวรรณ โชตินิมิตคุณ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดกำแพงเพชร พร้อมด้วยคณะทำงานโครงการขับเคลื่อนนโยบายประธานศาลฎีกา ตามโครงการศาลยุติธรรมเพื่อประชาชนของศาลจังหวัดกำแพงเพชร ร่วมกับนางสาวมริวรรณ สิทธิโยธี พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดกำแพงเพชร นางปิ่นมณีพฤกษ์มหาชัยกุล ผู้บัญชาการเรือนจำกลางกำแพงเพชร นายปริญญาปั้นงาม ยุติธรรมจังหวัดกำแพงเพชร และผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดกำแพงเพชร โดยมีนายเสน่ห์ชัยมงคล นายอำเภอขานุวรรักษ์บุรี พร้อมคณะผู้บริหารและผู้นำชุมชนตำบลสลกบาท อำเภอขานุวรรักษ์บุรี ร่วมให้การต้อนรับ และร่วมลงพื้นที่เพื่อส่งมอบบ้านพักอาศัยหลังที่2ที่ได้รับการปรับสภาพแวดล้อม พร้อมกับมอบเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น ให้แก่ครอบครัวของนายวิเชียรบุญโต ซึ่งเป็นผู้สูงอายุ อาศัยอยู่บ้านเลขที่ 1126/1 หมู่ที่ 7 ตำบลสลกบาท อำเภอขานุวรรักษ์บุรี จังหวัดกำแพงเพชร สภาพปัญหาเดิมเป็นบ้านชั้นเดียว หลังคาสังกะสี อยู่ในสภาพชำรุดทรุดโทรม พื้นบ้านสภาพดีแต่เกิดปัญหาน้ำท่วม ทำให้ต้องมีการยกพื้นสูง และหน้าต่างไม้ ประตูสังกะสี ไม่อำนวยความสะดวกต่อผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นอุปสรรคต่อการใช้ชีวิตประจำวันและความปลอดภัย โดยเทศบาลตำบลสลกบาทพร้อมด้วยผู้นำท้องถิ่นและชุมชน ได้ร่วมกันให้การสนับสนุนด้านแรงงาน ในการปรับปรุงซ่อมแซมบ้าน และได้รับการสนับสนุนงบประมาณวัสดุก่อสร้าง จากพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดกำแพงเพชร ในการปรับปรุงซ่อมแซม และสร้างบ้านให้มีความมั่นคงแข็งแรง และถูกสุขลักษณะ เพื่อให้นายวิเชียรบุญโตได้มีที่พักอาศัยที่ปลอดภัย และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น